มาอัปเดตโครงการดีๆกันนะคะกับโครงการจาริกธรรมตามรอยบาทพระศาสดาประจำปีนี้กันค่ะซึ่งก็เป็นปีที่10แล้วนะคะโดยพระครูธีรธรรมปราโมทนะคะหรือว่าหลวงพ่อสำเริงวัดดอยเทพนิมิตรจังหวัดเชียงรายนะคะซึ่งเป็นโครงการที่นำพาพระสงฆ์นะคะเดินทางไปศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและที่สำคัญค่ะเดินจาริกเพื่อไปศึกษาสังเวชนียสถานในประเทศอินเดียและเนปาลนะคะซึ่งเป็นการเดินด้วยเท้าตลอดวันนะคะไปยังสังเวยต่างๆนะคะซึ่งคณะจาริกธรรมปีนี้นะคะมีพระสงฆ์ที่เข้าร่วมโครงการนี้เนี่ยนะคะถึง
อืม ครับ
86 รูปด้วยกันนะคะมีสามเณร2รูปแม่ชี6รูปอุบาสกและอุบาสิกา7ท่านนะคะรวมเป็น101รูปและท่านด้วยนะคะซึ่งมีทั้งชาวไทยแล้วก็
ครับ
ชาวลาวนะคะเดินทางไปถึงอินเดียกันในสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็คือทยอยกันไปนะคะไปตั้งแต่กันวันที่7จนถึงวันที่9นะคะและวันที่9กุมภาพันธ์นะคะก็มีการบวชสามเณร3รูปที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะคะซึ่งต่อมาเนี่ยได้ทำพิธีบวชพระต่อในระหว่างที่อยู่กรุงราชคฤห์ด้วยนะคะซึ่งทางคณะบอกนะคะว่าอากาศที่อินเดียตอนนี้เนี่ยหนาวมากมีอุณหภูมิถึง6องศาและสูงประมาณช่วงกลางวันนะจะสูงประมาณ17องศาค่ะและในปีนี้นะคะระหว่างเดินด้วยเท้าเมื่อ
โอ้ ครับผม
2-3 วันก่อนนะคะนอกจากจะหนาวแล้วยังมีฝนตกนะคะต้ลอดเส้นทางการเดินแต่ว่าทางคณะก็ยังไม่ย่อท้อนะคะไม่หยุดค่ะ
โอ หยุดไหม โอ้
เดินต่อไปฝ่าสายฝนไปนะคะมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองราชคฤห์นะคะศึกษาสถานที่สำคัญต่างๆในเมืองราชคฤห์นะคะรวมถึงถ้ำสัตบัญคูหานะคะสถานที่ทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกนะคะแล้วก็ยังเดินทางนะคะต่อไปยังเขาคิชกูฏนะคะและถ้ำสุกร
ขาตา
ขาตาหรือว่าถ้ำพระสารีบุตรนะคะและถ้ำพระโมคคัลลานะค่ะส่วนในวันนี้นะคะทางคณะค่ะจะเดินไปที่ นาลันทานะคะซึ่งระยะทางเดินเนี่ย
อืม
17 กิโลเมตรค่ะ
โอ้โฮ
และในการเดินทางในแต่ละวันนะคะทางคณะจะพากันเดินเนี่ย1โยชน์ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือ1โยชน์คือ
ครับ
16 ถึง 18 กิโลเมตรค่ะจากที่บอกนะคะว่าทางคณะเนี่ยเดินจาริกผ่านทั้งฝนทั้งอากาศหนาวถึง6องศาเนี่ยทางคณะพระสงฆ์และอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยยังไม่มีใครเจ็บป่วยเลยนะคะทุกคนยังแข็งแรงและก็สบายดีค่ะและนี่เป็นเรื่องราวนะคะของการศึกษาพระธรรมตามพุทธประวัติในสถานที่จริงๆนะคะซึ่งใครที่เคยไปเองเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกเลยว่าอยากที่จะกลับไปอีกนะคะอย่างในคณะจาริกธรรมเนี่ยก็มีหลายท่านหลายรูปนะคะที่กลับมาถวาย
ครับ อืม ครับ
ถวายงานพระครูธีรธรรมปราโมทหรือว่าหลวงพ่อสำเริงด้วยการเป็นพระพี่เลี้ยงพระเจ้าหน้าที่นะคะมาทำอาหารถวายพระแล้วก็ให้คนในคณะได้รับประทานกันถือว่าเป็นจิตอาสานะคะทำเป็น
อืม ครับ
เครื่องกรองน้ำนะคะอำนวยความสะดวกต่างๆรวมถึงเป็นการเก็บภาพในคณะมาฝากด้วยและนี่ก็คือ คณะพระธรรมค่ะ
ครับนี่นะฮะก็
นี่
ส่งกำลังใจให้กับทุกท่านที่ไปร่วมโครงการนี้นะครับ